ไหนเขาบอกว่ามึง supreme ไงไอ้ต๋อง
มันดาวมันลดครับ
แล้วแล้วนี่กี่ดาวสี่สิบกว่าดาวเหรอ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าด้วยเอาถ้าชนะเกมนี้ก็ supreme เลยดิ ฮะเดี๋ยวคุณบอยเฮีย คุณบอยกดเฮียอะไรเนี่ยโอ้ย supreme ตาแรกของกู
แห้งเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกดยอมเริ่มใหม่อะ ต้องจบไฟนี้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  นะครับผมผมจะเล่นกระต๋องใน supreme ครั้งแรกต๋องขึ้น supreme ได้แล้วก็ต้องยินดีกับต๋องหน่อยนะครับไหนดูดิ supreme จริงเหรอ supreme จริงเหรอขอดูหน่อยสิ ไหนเขาบอกว่ามึง supreme ไงไอ้ต๋อง
ผมไม่ได้เล่นวันหนึ่งมันมันดาวมันลดครับเอ้ยผมไม่ได้เล่น รหัสนี้ผมขึ้น Supreme แล้วผมไม่ได้เล่นประมาณสี่ห้าวันแล้วมันลดครับ
แล้วแล้วนี่กี่ดาวสี่สิบกว่าดาวเหรอ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าด้วยเอาถ้าชนะเกมนี้ก็ supreme เลยดิหรือเปล่าห้าสิบมัน supreme เลยไหม
ประมาณนั้นครับก็ Supreme ครับชนะเกมนี้ก็ Supreme ครับ
supreme ต้องเป็น supreme ด้วยอืมอ่ะเรามาดูกันครับเราจะส่งต๋องขึ้น supreme กันแล้วกันนะครับดูว่าจะไหวหรือเปล่า ฮะเดี๋ยวคุณบอยเฮีย คุณบอยกดเฮียอะไรเนี่ย เฮีย เฮียอะไรวะเนี่ยกูทำไงวะเนี่ยถ้ากูเอาเทลมาฟาร์มนี่ชิบหายทอนฟาร์มวัวไม่เป็นด้วยว่ะ ทำไงดีวะ ยอมว่ะ ไม่เอาอ่ะ ลิปโป้มายืนพี่แบบพี่ว่า ไม่รู้ดิ โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย เฮียอะไร โอ้ย supreme ตาแรกของกูวันนี้ โอ้ยเอาไงดีวะ กูเล่นไงก่อนใครโลมดีวะไอ้เหี้ยต่องแม่งก็พังไปแล้วเลนนึงโอ้ยสัตว์เลย ฟิลิปโป้มาเล่นผมก็ไม่น่าจะเกิดอ่ะ ใช่อ่ะต้องต้องลิปโป้มายืนอ่ะแต่ตัวหน้ามันก็แบบ ผมมั่นใจนาคอสอยู่ไง เออเอาเทลไปโลมเลย อืมแม่งไม่ต้องกลัวฮีโร่เลยตอนนี้ โอ้ยลงเยอะลงเยอะไอ้เหี้ยขาตายบานเลย น่าจะหมดว่ะ เย้สวยครับตายหนึ่งพอตายหนึ่งพอ โอ้ แม่งลงหมดเลยเฮียต๋องเอาเอา dark เลยเอ้ยเอามังกรเลยเอามังกรเลยเร็ว โอ้ยสุพีมโอ้ยเหี้ย สองมืออันสี่สวนกู
โอ้ไม่ได้ว่ะพ่อแม่งเอ้ย
เออไอ้เหี้ยกดยอมเริ่มใหม่อ่ะไอ้เหี้ยกู <laughs> ลองเล่นอีกนิดนึงกัน โอ้ย ผมดาบแพ้เขามาเกือบทุกเกมเลยนะบอกให้ ดาบแพ้ฝั่งตรงข้ามทุกเกมไอ้สัตว์ เอ้ยเอาสักกูไม่อยากเล่นเลยโซพีมทีนี้ ฝั่งนั้นอย่าง โอ พี ใช่ เฮ้ยเน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์โอ้โหเสียเวลา ไม่เอ้ยต้องต้องตัดเลือดนะไม่ตัดสู้ไม่ได้นะ เหี้ยแม่งลำต่องล้มอย่างไวอะ
จะตายก็ไม่ตายโอ้โหแม่ง โหตายยากจริง
เคลียร์กลางให้หน่อยนะผมเคลียร์ไปนิดนึงแล้ว เล่นเท่าที่ได้ลองดู เคลียร์กลางเคลียร์กลาง
แม่งเอ้ย ลึกไปว่ะ
ไว้ อืมช่วยได้เท่านี้โอเคสวยกลาง ไม่กล้าสุดว่ะผมกลัวตัวมันโกงแล้วแบบสวนผมตายว่ะคำนวณ damage ไม่ถูกว่ะ จะมีบัตเตอร์ไฟหลังมันนะ สองเออเลยยืนเออเลยเอา ได้เพื่อน ผมเล่นลิโป้ผมแบกไม่ได้หรอกผมว่า นี่ผมยังคอยว่าเป็นแมงวันเนี่ย หมดแล้วเรื่องน่ะเอาจริงๆต๋องฝีมือไม่ถึงสุพรีมเอ้ยไปว่างั้นได้ไง
มันตายยาก
เรากันกลางไว้เรื่อยเว้ย ช่วยกันช่วยกันผมก็ไม่รู้ทำไงว่ะ แดงเยอะนะ
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
โอเค เลนกลาง เงียบหน่อยนะเกมนี้ขอโทษนะครับ เฮียมีคนด้วยเหรอ
Your team has destroyed a tower. Defeated an enemy.
โอเคกันบ้านไว้ จะหนีซะหน่อย
You have been defeated.
น่าจะฆ่าเอลสูแต่แรกเลย <laughs> เออเดินมาเยอะเจอ เออ แล้วฝั่งนู้นมีแต่ super meta อ่าตู้พิมพ์อย่างเงี้ยผมถึงไม่ค่อยอยากเล่นนะคือถ้าผมเล่นไปสิบเกมผมก็จะเจอฮีโร่เดิมๆอ่ะไม่ไม่ค่อยสนุกเลยนะเว้ย แต่เกมเนี้ยเราเลือกตัวมาแบบเราพลาดจริงอ่ะ หลังๆไม่ร้อนโอ้โห ถ้าผมร้อนเกมนี้ผมคนระเบิดเลยอะ ร้อนผมก็ยอมแพ้ไปเลยอะเลย
ๆเฮ้ยเอาไม่ได้ว่ะเอาฟอร์เรนบัวล่มว่ะ
มันเหมือนไม่มีมีต่องมันเหมือนไม่มีอยู่แล้วอ่ะก็ไม่อยากว่ามันหรอกเกมมันเล่นยากใช่ไหมต่อง
ครับพ่อใช่ครับฮีโร่เราแพ้ทางเขาครับพ่อ
มันต้องพลาดจริงๆอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะพลาดยังไง เราต้องข้ามรู้จักไอ้ต่องอีกแบบว่าใส่อีกช่างมันแล้วก็โดนต่องตบหรอก ดาบแดงกูมาก่อนนะมึงสัส
Tower has been destroyed.
โอ้โหเหี้ยไม่มีฟ้า โอ้รอไอ้นี่กูเลยนะรอแบบรอกูสไลด์กลับมานะรอตรงที่ผมจะสไลด์มาเลยนะฟอร์เรน ดีนะเพื่อนผมยืนเยอะ <laughs> เกินไอ้สัตว์ เฮ้ยสวย ออกอะไรดีวะ ต้องต้องการ cooldown ด้วยตอนเนี้ย มือก็เหงื่อออกจริงใครเข้ามาใหม่ฝากคนละไลค์ให้คลิปหน่อยนะครับทุกคน มันน่าจะมังกรอยู่มั้ง ขอบคุณคุณนันด้วยครับผม คิดถึงครับขอบคุณครับ บนนะบนนะเดี๋ยวกูดันล่างให้ เออพวกมึงเก่งไอ้เหี้ยกูยอม ยอม ยอมแล้ว เจ็บอยู่นะ นานนานเท่าไร
คิดจะเติมเกม RoV ผมขอแนะนำ แอดไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม RoV คิดถึงวิสา
ออกกัน damage ไอ้นี้ได้
เฮ้ยต้องต้องจบไฟนี้ เอ้ย ต้องจบไฟนี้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 หมดหมดหมดไม่คลิปไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไอ้ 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 อะปะนะปะนะพาอะปะนะปะนะพาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ตัวเมตาเจอตัว ไปไอ้เหี้ย กูบอกแล้วว่าทาริโป้กูแพ้ทาริโป้ยังไงผมมายืนให้เพื่อนไม่ได้แน่นอนอ่ะ จริงๆ ไอ้สัตว์ถ้าผมเล่นริโป้ไงผมก็ยืนให้เพื่อนไม่ได้เว้ยจริงๆกูพูดจริงเลยคือมันถ้าแบบดูทั่วไปอ่ะทุกคนต้องบอกว่ามันน่าดับริโป้มายืนให้เพื่อนนะเว้ยเอ้ยไอ้เหี้ยชนะได้ไงวะตองซูพีมยังลูกพ่อ
Supreme อีกรอบนึงเห็นไหมบอกแล้วโพวี Supreme ครับ คือเราเรา คือมันชนะได้ไงทุกคนทำได้ไงอะครับก็มันชนะไปแล้วอะครับ ก็อีกหนึ่งครับ Supreme แล้วครับผมพ่อวี Supreme แล้วครับ คือ Supreme อีกรอบนึงครับ คือเป็นไม่ได้ครับผมทุกคน คือไม่อยากจะเชื่อครับคือเกมมันมันมันคือเกมเขาเรียกว่าเหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อครับผมไม่อยากจะเชื่อด้วยซ้ำว่าจะชนะด้วยเกมนี้ คือแบบใจเฮ้ยใจเราเรา ใจเราอย่าเพิ่งท้อครับนะฮะใช่ไหมล้อท้อเขาให้ลิงถือนะเออเราต้องพยายามให้ถึงที่สุดใช่ไหมอย่าเพิ่งไปยอมมันเร็วไปไหมนะเกมยังไม่จบอย่าอย่าเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพนะไป บอกแล้วเห็นไหมโอ้โห Supreme อีกรอบนึง
ดีนะกูไม่ร้อนกูตั้งสติไอ้เหี้ยน้ำตากูจะไหลกูชนะได้ไงนะเย็ดแม่เอ้ย สุพี ศูนย์หกไอ้เหี้ย เป็นไปได้จังไหนครับเนี่ยกูไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้สุดจัดเลยว่ะไหนกูดูที่ไอ้ต๋องสุพีมยังวะ คุณบอยแม่งเอาเรื่อง
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย